มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่ข้านั้นต้องทำ Xmax กลับเป็นสภาพเดิม ก็คือติดปรี๊บใส่กระจกใส่ชิวให้เรียบร้อย ไม่ใช่ได้หรอก คืออยากทำเดิมๆ หรือทำเป็น touring นั่นแหละ ก็มีแผนว่าจะติด crash bar อยู่เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ติดสปอตไลท์เพิ่มนะครับ คือแบบอารมณ์ไหนก็ไม่รู้ไปนั่งคิดทั้งคืนเลยแบบจะสั่ง crash bar ดีไหมนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้สั่งตอนไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้สั่งนะครับ ก็ตอนนี้เราจะทำรถเป็นเดิมๆก่อนนะครับ แล้วเราก็จะขายท่อนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาท่อ Xmax อยู่ก็รอท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะบอกราคาให้ราคาพิเศษนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนบ้านเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอมันส่งโลมาก่อนนะผมลืมบ้านมันอีกแล้ว
1 hour later.
ทำไมบรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลย ก็ผมมีปัญหานิดนึงนะครับ ตรงป้ายทะเบียนนะครับ กูไปขี่ไงก็ไม่รู้แม่งหลุดเลย เฮ้ยมาคำหนุน ความดีเป็นครอบครัวเลย คือผมไม่ขับจนป้ายทะเบียนมันหลุดเลยเว้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหลุดยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปหาซื้อแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราไปบ้านเพื่อนก่อนตอนนี้ เดี๋ยวผมจะแต่งสุดๆเลย touring นะจัดเต็มหรือไม่ก็ขายทิ้ง <laughs> ซื้อใหม่ ซื้อ touring มาเลย ก่อนจะไปก็อยากจะกินชามะนาวสักแก้วหนึ่ง เฮ้ยแต่จริงมุมนี้มันก็สวยนะเว้ยแต่เราแบบ ชอบอีกแล้วนะครับเป็นคนชอบ ความชอบแปลกประหลาดคนอื่น น้อยคนนะที่จะเอา Xmax มาทำ touring เนี่ย โหลูกระนาดเลย คือลูกระนาดที่มันสูงกว่านี้บางทีผมไปไม่ได้ดิผมแบบรถผมเตี้ยเกินอ่ะแล้วมันจะขูดอ่ะขูดข้างใต้อ่ะแต่ตอนนี้ก็ยังขูดอยู่นะแบบถ้าซ้อนสองอะขูดแน่นอนก็คือขูดขาตั้งคู่ก่อนอันดับแรกคือ โช้คข้างหลังมันเตี้ยด้วยแล้วก็โหลดหน้าอีกเลยแบบเตี้ยกว่าเดิม เฮ้ยกูต้องเลี้ยวนี่ใช่ไหมกูลืมละทางไหนบ้านมันซิกแซกมากเลยกูไปไม่ถูกใช่ไหมกูแบบเข้าไปปุ๊บแล้วแบบเป็นซอยแบบซอยแล้วมีหมาไล่อย่างเงี้ยโอ้โหโคตรกลัวเลยคือปกติผมเข้าไปแบบบ้านเพื่อนแบบแถวเนี้ยบางคนอยู่ในซอยไงแล้วแบบ แล้วไปเจอหมาบ้านอื่นไล่ควบแบบโอ้โห เห็นแล้วหงุดหงิดเลยหมาบ้านฟิลไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่มันออกจะเชื่องนี่กระดิกหางด้วยถ้าเป็นหมาบ้านคนอื่นแล้วก็ไล่งับกูแล้ว ทำไมเป็นอะไร
เห็นมันไม่ตรงเลย
<laughs> ทุกคนครับตอนนี้ไม่ได้ติดทะเบียนนะครับเพราะว่าไอ้เหี้ยกูไปขี่ยังไงก็ไม่รู้นะแม่งหลุดเลยเดี๋ยวให้ดู ไม่ใช่ <laughs> มันไม่ได้เรียกหลุดธรรมดาเว้ยมันฉีกเลยเว้ย <laughs> สงสัยขี่แรงเกิน <laughs> ดูรูแม่ง <laughs> แล้วเขาก็ไม่ใส่ชิวเนาะ <laughs> เอาเราเดี๋ยวเราไปซื้อ เขาเรียกว่าแผ่นหลังป้ายทะเบียนมั้งที่เอาไว้ยึดกับน็อตอะเพราะว่าตอนนี้มันฉีกไปแล้ว <laughs> มันฉีกได้ไงก็ไม่รู้มันฉีกได้โคตรน่าเกลียดเลย <laughs> แบบเหมือนกูแบบไปลงหลุมแบบหลุมแบบใหญ่มากอะ ร้านตรงไหนเราไม่เคยมาแถวนี้เลยนะเว้ย รอบต้นโคตรหายเลยเว้ย ไอ้เหี้ย CB 500ไปจากไหน โคตรแรง ตอนไหนวะ
หายแล้วร้านปิด
เอ้า
ไปมาทูนดีกว่าเปิดแน่นอน
ว้าปิดวะเฮ้ย กะว่าจะมาแป๊บเดียว <laughs> รอตะไกลเลย ว้าว มีแคทบาร์ขายไหม
น่าจะยากแล้วเนี่ยซื้ออย่างเงี้ยซื้ออย่างเงี้ยจบเลย
อืมใช่
เท่าไหร่
รอรถสีแดงเนาะ
กูเล่นสีดำ <laughs> ดำทั้งคันเลยทัว
<laughs> อันเท่าไหร่วะเนี่ย
เท่าไหร่วะ
สนใจของอีกแล้ว
เฮ้ย จะไล่ครับ
เอาแค่โซ่กับสเตอร์หน้าก่อนครับ
โอเคเราได้ของแล้ว90 บาทแต่ถ้าเราอยู่นานวันนี้น่าจะเสียมากกว่า90
เมื่อกี้ก็จะเสียนะ
<laughs> เมื่อกี้ก็จะเสียเพิ่มอะเห็นน็อตทองไม่ได้เราจะว่าไปแล้วของแต่งก็น่าสนใจหลายชิ้นเลย <laughs> แต่วันตอนนี้เราขอประหยัดก่อนแล้วกัน ช่วงนี้หาตังค์ลำบากมาก นี่กูซิ่งมาขนาดนี้มาร้านนี้เลยเนี่ย
จอดตรงนี้แหละตำรวจดู
ตอนนี้ทะเบียนไม่มีด้วย
ตั้งแต่ตรงนู้นละตั้งแต่ตรงแยกดอละ
ใช่ คืออะไรวะเนี่ยฝนตกแดดออกก็เท่
2,000 years later.
อ่ะทั้งหมดนี้คือเราเอามาใส่เพิ่มนะไอคอท่อไม่เกี่ยวนะคอท่อมันใส่ไม่ได้นะหรือจะ ลองให้ฟิลไปลองเล่นดู เพราะว่าให้อยู่บ้านมันคงไม่ได้ทำอะไรหรอกมั้งป้ายทะเบียนเราก็ไปแหกมา
ให้มันเป็นอย่างเงี้ย
แล้ว น็อตไม่ได้ขันเลยนะคือเข้าใจคำว่ามันหลุดเองไหมมันหลุดอ่ะ
เดี๋ยว ช่างน้ำช่างน้ำเอาน็อตตัวนี้ออก
มันหลุดแบบ มันหลุดออกมาเลยอ่ะเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ขันน็อตนะคือมันหลุดออกมาอย่างนี้แหละ
มันมายังไงอ๋อมันฉีกเลยนี่เนี่ย
มันฉีกออกมาเลย
ตัวนี้จะออกไงครับช่าง
แต่ขันมาให้ เคลียร์อะไรวะนั่นนะ
เหลือ
เอาไหมน็อตเหลือ
ขายอ๋ออันนี้มันเหลืออยู่แล้วไง
ของคนเยอะดู ไอ้เหี้ยชิวเกิน
เกลือนไปหมดเลย อ๋อคันนี้ที่บอกนะที่จะกิน650นะ โอเค
ตัวแรงอ่ะ แม่งแรงโม้
นะครับ เราถอดชิวอีกแล้วเพราะว่ามันติดกระจกนะเวลาเราหมุน
ปิดเพลงอ่ะเดี๋ยวนี้ ใส่คิว3 รอบอ่ะเนี่ย
<laughs> เราหมุนกระจกแล้วมันติดชิวอีกอ่ะตอนนี้เราใส่เป็นเขาเรียกบาร์แฮนด์นะครับ แล้วเราก็จะใส่ที่จับแก้วนะครับเพราะอันเก่ามันแบบไม่สะใจนะ
เพิ่มความลำบากให้ชีวิต
<laughs> อันเก่ามันจะแบบใส่ได้แบบ คือเวลาเราจะใส่อะไรใหญ่ๆอ่ะมันใส่ไม่ได้เว้ยเพราะมันปรับไม่ได้แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาอันนี้ปุ๊บอันนี้เราจะสามารถไขได้ละจะใส่พวกแก้วเยติก็ได้
วันนี้ก็อยู่กับร้านบรรลัยกันช่างนะครับ เรื่องบรรลัยไว้ใจเรานะ งานไม่ทำนั่งลำอย่างเดียว เฮ้ย เอาเฮ้ย เอาไอ้เหี้ยใส่กระจกผิดฝั่ง
<laughs> เวล ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะขายเท่าไหร่ดีเราตีไว้ว่าประมาณ 3,500 นะครับทัก 3,500 นะครับใครอยากได้ก็สนใจก็ทักมานะครับ
บอกไปเลย
มีตำหนิก็ตรงนี้นะฮะบุบนิดนึงแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็
เฮ้ย
ปกติ
มันกระจกเป็นนิ้ววะ
ท่อคาบูวิกของ Xmax นะครับ 3,500 ใครอยากได้ก็ติดต่อมาเขาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเราเลยนะครับคลิปนี้เรา
ซื้อเอง
ซื้อเองหมดเลย ปลัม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 เสร็จแล้ว Xmax ของเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรแตกต่างเพิ่มคือชุดบนนะครับชุดบนผมจะจัดเต็มนิดนึงนะครับดูดิมุมมองงี้ไอ้เหี้ยอะไรแบบเยอะเกินไปป่ะวะก็ไม่นะเรามาค่อยไล่นะตัวนี้เป็นที่จับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ติดกับที่จับกล้องด้วยติดยึดแบบเนี้ย เห็นไหมเขาเรียกอะไรนะมันจะเป็นบาร์ Xmax นะที่ยึดกับตรงเนี้ยแล้วก็ผมก็หาน็อตร้านนั้นก็หาเอาอันไหนยึดได้ก็ยึดไปก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นที่จับแก้วน้ำนะครับแล้วก็ยึดอย่างนี้เลยมันจะเป็นตัวยึดกับบาร์แฮนด์นะครับซึ่งผมไม่ค่อยแน่ใจว่าถ้าเราใส่น้ำหนักๆมันจะแบบเอ็นลงไหมเลยเหี้ยแล้วใส่น้ำไปปั๊บปุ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 ๊บ ก็ไม่รู้กันแต่โทรศัพท์มันมีข้อเสียอยู่ก็คือถ้าใส่ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันสั่น เยอะ เยอะกว่า เดี๋ยวก็ดูก่อนลองใช้ก่อนว่ามันโอเคแค่ไหนโอเคประมาณนี้แล้วก็ติดกระเป๋าหลังเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากนะก็ประมาณนี้แหละเราไม่ได้ติดอะไรเยอะแยะ มันก็ดูเต็มๆนิดนึงถ้าเปรียบเทียบกับ Xmax เพื่อนเรามันก็จะแบบคนละทรงเลยอันนี้แบบทรงแง้นๆอันนี้ทรง touring จ๋าเลย
โอเค ตอนนี้เราออกมาขี่รถเล่นนะครับ แล้วก็จะมา test มุมกล้องด้วยว่ามันโอเคขนาดไหน แต่ดูท่าแล้วมันไม่น่าโอเคเท่าไหร่นะ เพราะว่าเนื่องจากเราติดตรงนั้นแล้วมันค่อนข้างที่จะสั่นนะครับ เห็นไหม เห็นตอนนี้มันสั่นไหม แล้วก็โทรศัพท์นะครับ เวลาผมเอาใส่แล้วก็มันก็สั่นอยู่ดีนะ ก็เดี๋ยวผมว่าจะเอามาติดตรงกระจกดีกว่านะ มันเหมือนจะนิ่งกว่านะ เพราะว่าตรงนั้นมันกระทบกับชิวมั้ง มันทำให้รถเราดูเต็มขึ้นนะ แต่บางอย่างมันก็ใช้การไม่ได้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะติดเพื่ออะไร ก็เดี๋ยวว่าจะถอดอะไรบางอย่างออกนะครับ แต่ถ้าขี่แบบ ไม่เร็วมากอะ่ะ มันก็ไม่สั่นอะไรมากนะ มันก็สั่นอยู่แหละ เอาง่ายๆ แต่ถ้าเราขี่เร็วมันสั่นจนกล้องแม่งตกอยู่ตรงนี้เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวลองขี่เร็วดูนะ เดี๋ยวผมจะบิดให้ดู แล้วดูกล้องนี้มันจะไปขนาดไหน อันนี้คือผมล็อกแน่นสุดแล้วนั่นน่ะ เห็นไหมกล้องมันเริ่มร่วงแล้ว นี่ขนาดยึดแน่นสุดแล้วเนี่ย ดูเต็มก็จริงแต่ดูใช้การไม่ได้เลย โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Xmax นะครับวันนี้ก็นั่นแหละ <laughs> มาแต่งแบบทัวริงนะครับเอาไว้เจอกันใหม่part หน้าครับ ไปแล้วครับ <laughs> ง่ายมากรายการนี้